สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวหูฟังนะครับจาก Honor ครับ นี่คือ HONOR Choice Earbuds clip นั่นเองครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยพิเศษสำหรับผมมากๆครับ เป็นหูฟังที่ดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนกับ Earbud clip นะครับ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของการใส่ของเขาเนี่ยจะเป็นคลิปนะครับหนีบเข้าไปที่หูแบบนี้นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะไม่เข้าไปในหูโดยตรงนะครับทำให้เรารู้สึกว่าใส่สบาย แล้วก็น้ำหนักของตัวหูฟังเนี่ยเบามากครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ และความที่มันมีคลิปของเขาเนี่ยทำให้เราใส่แล้วโอ้โหเรียกว่ารู้สึกมันแน่นแล้วมันกระชับกับใบหูของเรามากๆครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ผมเองก็เอาไปลองเอใส่นะครับ แล้วก็ลองฟังเพลงกับตัวที่เป็นตัว Honor สี่ร้อย Pro ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในมุมมองของผมเนี่ยหูฟังตัวนี้เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปในหูของเราโดยตรงเนี่ยนะครับแต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยให้มิติของเสียงที่น่าสนใจมากๆ จริงๆ จุดเด่นของเขาหลักๆ ก็คือเรื่องของการดีไซน์ที่เป็นตัวที่เป็น bridge ไทเทเนียมนะครับให้ความแข็งแรงทนทาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วสวยงามมากๆนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการใช้งานที่ยาวนานนะครับทั้งตัวที่เป็นตัวหูฟังกับตัวชาร์จของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง สามสิบหก ชั่วโมงครับและอีกอันหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็ใส่รู้สึกสบายมากๆ แต่ว่าจะบอกว่า สาม อย่างนั้นคือคุณสมบัติที่เป็นจุดขายของตัวนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้งานมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวที่เป็นตัว Honor เอ ไอ Space นะครับเราสามารถที่จะลงในเครื่องของเราได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งนะครับในเรื่องของ E Q หรือว่า อี คิว ได้นะครับ อี คิว ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีให้เลือก สาม อันนะฮะก็คือตัวที่เป็นตัว Bass Booster นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัว Vocal Booster แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นเสียงแหลมนั่นเองนะฮะทั้ง สาม ส่วนนี้นะครับคือทำออกมาได้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะต้องชมเลยนะตัวที่เป็นตัว Vocal Booster นะครับเสียงร้องเนี่ยออกมาแบบโดดเด่นชัดเจนมากๆครับเท่านั้นยังไม่พออันนี้เนี่ยพอเอาไปลองในเรื่องของการดูหนังครับเขาจะมีโหมดในเรื่องของการ Surround Sound นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยปกติมันก็ surround อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราปรับเลือกที่เป็นตัว Surround Sound เข้าไปอีกนี่นะฮะอย่างผมเอาไปดูด้วย Top Gun Maverick เนี่ยเวลาเครื่องบินมันบินไปฟูดเวลาเอียงเนี่ยนะครับเสียงมันแบบ surround แบบ โหมันแบบตื่นเต้นแล้วมันเร้าใจมากๆ เหมือนกับเออมันได้ความคมแล้วก็ความชัดและดังแบบเออสนุกมากสำหรับการดูหนังนะครับในส่วนของการเล่นเกมก็เหมือนกันวันนี้ผมจะไปลองในเรื่องของการเล่นเกมเพื่อทดสอบในเรื่องของความหน่วงของหูฟังตัวนี้แล้วมาเล่าให้ฟังนะครับทั้งหมดทั้งมวลของหูฟังตัวนี้เนี่ยราคาของเขา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าสนใจป่ะถ้าน่าสนใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ เรามาพูดถึงตัว HONOR Choice Earbuds clip ตัวนี้กันก่อนนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ย สอง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาด้วยกัน สอง สีก็คือสีดำและก็สีม่วงนะครับ จุดเด่นหลักๆที่อยู่บนกล่องเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนตัวนี้เนี่ยวัสดุเป็นไทเทเนียม arch bridge นะครับ แข็งแรงทนทานสวยงามครับ ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ น้ำหนักเบานะครับ รองรับ ไอ พี ห้าสิบสี่ ครับ นี่คือความสวยงามที่เปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นได้เลยว่าสีดำโหมันดูแบบว่าสวยกริบนะครับ เหมาะกับตัวที่เป็นตัวไทเทเนียม bridge มาก ๆ ทีเดียวนะครับ ตัวที่เป็นตัวเคสของเขาเนี่ยลักษณะดีไซน์ของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Apple นะครับ จับถือถนัดกระชับมือมาก ๆ ครับ ที่ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C ในกล่องอาจจะไม่แถมตัวที่เป็นตัวสายชาร์จมาให้นะครับ ข้างๆจะเป็นปุ่มสำหรับการกดเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อนี่ง่ายมากคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะเปิดออกมาเชื่อมบลูทูธนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครลงเจ้าตัวที่เป็นตัว Honor เอ ไอ Space ไว้แล้วเนี่ยก็คือขึ้นมาปุ๊บ จะแสดงสถานะทั้งหมดเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาเจาะจงเฉพาะตัวหูนิดหนึ่งนะครับ หูแบบนี้นะครับ หูฟังของเขาเนี่ยถือว่าน้ำหนักเบามากนะครับ ต่อข้างเนี่ยนะฮะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กรัมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนที่เป็นส่วนชาร์จนะครับ ส่วนที่เป็นตัว driver ที่เป็นแม่เหล็กคู่เนี่ยนะครับขนาดของเขาอยู่ที่ สิบจุดแปด มิลลิเมตรครับสวยงามมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเสียงกระหึ่มมาก มีไมค์สองตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัว เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ถือว่าทุกอย่างเนี่ยให้มาอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับ นี่ที่ผมบอกไปว่าการเชื่อมต่อเนี่ยง่ายดายมากๆนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จเราสามารถที่จะรู้status ต่างๆของตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ง่ายดายนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว Honor เอ ไอ Space ตัวนี้เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ ดูในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งตัวที่เป็นตัว อี คิว Sound Mode ได้ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะเลือกได้ทั้งเบส ทั้งตัว Vocal นะครับ ทั้งตัวที่เป็นตัวเสียงแหลมนะครับ จะ boost เอาอันไหนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้อย่างง่ายดายมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสียงออกมาเนี่ยเรียกว่าคุ้มค่าทุกๆมิติจริงๆ เดี๋ยวผมจะมีลองให้ดูนะครับ การปรับแต่งต่างๆ เราสามารถที่จะปรับในเรื่องของ game mode ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว Surround Mode ก็สามารถที่จะทำได้ เวลาดูหนังแนะนำ Surround Mode นะครับอ่าเวลาที่เราใส่เนี่ยหูฟังจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับในการใส่ครับ
ตอนนี้ผมกำลังทดสอบนะครับระบบเสียง surround นะครับ ห้าจุดหนึ่ง จะบอกว่าเสียงของเขาเนี่ยนะครับ เรียกว่าหมุนทุกๆมิติเลยนะครับ ให้เสียงที่ surround แล้วมีน้ำหนักมากๆทีเดียว เสียงที่เป็นการจากการดูหนังเนี่ยนะครับ กระหึ่มมากนะครับ เสียงฝนตก แต่ละเม็ดเนี่ยนะครับ รายละเอียดดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีมิติในการซ้อนทับกับเสียงดนตรีที่ โอ้โห Dolby Atmos ที่แบบว่า งดงามครับ เรียกว่าเสียง surround เนี่ยดีมากๆทีเดียวครับ ผมกำลังทดสอบการฟังเพลงนะครับ เป็นเพลง High Res นะครับ กับหูฟังตัว HONOR Choice Earbuds clip นะครับ อ่า เสียงกลาง เสียงเบสนะครับ แล้วก็เสียงสูงทำออกมาได้ดีนะฮะ เสียงสูงนี่ใสมากนะฮะ เสียงร้องนี่ดีเลยทีเดียว อันนี้ผมตั้งเป็น default แบบปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับ default นะครับ แล้วก็ขอเลือกตัว อี คิว นะครับ เป็นตัว vocal boost นะครับ คือดึงมิติของเสียงร้องเนี่ยขึ้นมานะครับ เสียงที่ฟังอยู่ตอนนี้มันเพลง Tear in Heaven เนาะ เป็น acoustic นะครับ เสียงร้องเนี่ย boost ขึ้นมาลอยขึ้นมานะครับ แล้วกีตาร์ทุกอย่างเนี่ยมาครบทุกรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะ ก็เน้นตัวที่เป็นตัว Vocal Boost ตัวนี้ดีมากๆนะครับ อืม โอเคสำหรับตัวเสียงเบสตัวนี้เนี่ยออพอใช้ตัว bass boost แล้วเนี่ย ก็ มันจะหนักขึ้นสักนิดนึงนะครับ ค่อนข้างที่จะมาเป็นลูกลูกเลยนะฮะ เรียกว่ามิติมาครบ อย่างเพลงที่ผมฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย ทั้ง surround ด้วยเบสด้วยนะครับ พอปรับเป็นเสียงเบสแล้วก็ทดสอบในเพลงของ อี ดี เอ็ม นะครับ ถือว่า ดีนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้กำลังทดสอบนะครับในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับสำหรับการสนทนานะครับปลายทางนะครับได้ยินเสียงผมเคลียร์ชัดเจนดีไหมครับฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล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  ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับ สวัสดีชาว BumpUpIT ครับได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับ
ต้องบอกว่า ความรู้สึกแรกคือเฮ้ยมันขนลุกมากครับ เวลาที่เราได้ยินเสียงศัตรูอยู่ใกล้ๆแล้วยิงปืนออกมาเนี่ยนะครับ ตกใจเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ เรียกว่า มันมัน surround มากๆครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ในเรื่องของการ delay ของการยิงปืนอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าน้อยมาก บางมากเลยนะครับ น้อยมากน้อยมาก ถือว่าเล่นได้โอเคเลยนะฮะในเรื่องของการเล่นเกมนะ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว HONOR Choice Earbuds clip ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกว่าสวยงามมาก ๆ ของตัว Titanium Arch Bridge นะครับ แล้วก็เรียกว่าคงทนงดงามมากกันรอยขีดข่วนและน้ำหนักของเขาเนี่ยถือว่าเบามาก พอเราใส่ไปหูฟังแบบนี้มันรู้สึกว่ามันกระชับมากๆ แล้วใส่สบาย ไม่หนักหูแล้วก็ไม่อึดอัดหูเลยแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการใช้งานที่ยาวนานถึง สามสิบหก ชั่วโมงนะครับดีไซน์ที่สวยงาม คราวนี้เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยต้องบอกว่า สำหรับผมนะผมชอบในเรื่องของเสียงที่มันเป็นแบบเสียง vocal นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับแต่งอะไรเลยเนี่ยนะครับเข้าไปเลือกที่เป็นตัว Honor เอ ไอ Space นะครับเลือก อี คิว ตัวที่เป็นตัว vocal boost นะคุณที่ชอบแบบฟังเพลงที่เน้นในเสียงของนักร้องนะครับเสียงนักร้องเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาแบบโดดเด่น แล้วก็เสียงดนตรีเนี่ยเป็นบัน background ที่ค่อนข้างที่จะเนียน แล้วก็ฟังเพลงเหมือนกับเราได้ฟังเขาร้องสดๆอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับเสียงตัวที่เป็นเสียงเสียงร้อง booster ดีมากนะครับแล้วก็เสียงสูงของเขาก็ทำออกมาได้ดี เสียงเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแบบนุ่มๆอาจจะไม่ใช่แบบว่าเบสมาเป็นแบบลูกๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าเราจะกดเบสที่เป็นแบบ booster แล้วก็ตามนะครับแต่เบสก็ยังให้ความรู้สึกของความนุ่มๆมาเพียงแค่นั้นนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของการฟังเพลงผ่านไปเรียบร้อย อันต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการดูหนังครับ ตัวนี้เนี่ยตัวที่เป็น Enhanced Surround Sound เนี่ยนะครับทำออกมาได้อย่างดีมากคุณผู้ชมครับ ดูหนังเนี่ยนะครับเออผมลองกับตัวที่เป็นตัว Top Gun นะเวลาที่เราดูหนังเนี่ยคุณภาพของเสียงเนี่ยมันมันล้อไปกับภาพที่เราดูแล้วมันทำให้ตัวมิติของภาพแล้วก็อารมณ์ของเราเนี่ยมันร่วมไปกับหนังแบบจริงจังเลยคุณผู้ชมครับมันแบบเหมือนกับเครื่องบินเนี่ยมันบินอยู่รอบตัวเราแล้วเรารู้สึกตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นมันดูได้อรรถรสในการดูหนังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะในเรื่องของการเล่นเกมครับอย่าง พับ จี ที่ผมชอบเล่นเป็นประจำอยู่แล้วครั้งนี้พอใส่หูฟังตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่ในสถานการณ์จริงเวลาที่มันมีการยิงปืนกันเกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆผมอย่างเงี้ยผมรู้สึกผมตกใจนะอันนี้พูดจริงผมรู้สึกว่าตกใจแล้วเวลาที่มันได้ยินเสียงฝีเท้าคนที่มาตามล่าตัวผมอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยต้องระวังต้องระวังแล้วนะฮะเสียงแบบกระสุนที่มันสาดกันอะไรแบบนี้ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ ด้วยนะครับก็เวลาที่เราใช้ในการออกกำลังกายการวิ่งเหงื่ออะไรต่างๆของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดครับคุณภาพนะครับมาพร้อมกับราคาที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อออนไลน์ได้เลยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับขอบคุณทาง Honor ด้วยนะครับที่ส่งหูฟังดีๆแบบนี้มาให้ช่องของเราได้รีวิวครับมีคำถามนะครับสามารถสอบถามมาด้านล่างเลยสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยแล้วกันครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมอาจจะทำคลิปออกมาน้อยบางคนอาจมาทักว่าเฮ้ยพี่บัมห่างหายไปไหนนะครับ <laughs> ทำงานประจำหนักหน่วงมากช่วงนี้นะครับแต่ว่ายังได้ทำสิ่งที่ผมชอบอยู่นั่นคือการรีวิว gadget แล้วก็การมาแชร์ข้อมูลดีๆต่างๆแบบนี้ให้กับแฟนคลับของ BumpUpIT นี่คือสิ่งที่ผม happy และก็ดีใจที่สุดนั่นเองครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยมันดีจริง เนี่ย เนี่ยดูดิเวลาเราใส่ใส่ก็ใส่ง่ายเห็นปะ คือหูฟังแบบนี้ผมไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยอะเออแปลว่าพอมาเอามารีวิวนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ลองรีวิวก็รู้สึกชอบมันรู้สึกแบบเนี้ยฮะ เออมันบางเบามันสบายดูดิ เวลาอย่างเงี้ยสะบัดสะบัดเงี้ยก็ไม่เป็นไรเห็นไหมครับ ยอดเยี่ยมมาก